พอสุดท้ายที่รู้จักก็เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม อันนี้ก็ไม่ไม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ย ใครช่วยหน่อยดิ ไม่อยู่ไหนอีกอันนึง เออลีนเก่งมากอ้าโอเคพอ เริ่มยังไงนะ ชอบชอบเพลงนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย ฟังเพลง ลำพัน หัวเราะลำพัน อะไรเนี่ยเร็วช่วยหน่อยดิ
ที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้น ยิ่งกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกัน
ไม่สนุกเลยอะไรเนี่ย
จึงอยากจะหยุดเวลานี้
ไม่น่าเลือกเพลงนี้เลย
ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา ทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
คือชอบเพลงอะแต่ร้องไม่ได้ โอเคปะ
ได้ลองได้
ไม่มีเอ้ยอะไรเนี่ย
ในที่แห่งนี้พี่แหม่มจะไม่ผิด
อะไรนะจ๊ะ
ในที่แห่งนี้พี่แหม่มไม่
พี่แหม่มไม่ผิดโอเคค่ะพี่ขอ ไม่ขอตัวช่วยหน่อย
แล้วหนูจะถ่าย
เออ ขอให้คึกนะ ขอให้คึก ไม่ใช่
ฉันนั้นรู้ทันที และรักทันที เธอความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงคือความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา อยากจะหยุดเวลานี้
ไหนอีกอันหนึ่งใครช่วยร้องเนี่ย
ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิต หยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ
ไม่ถึงไง
หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
เออ มีแค่สองคนที่เต้นที่เหลือเออสามคนที่เต้น
อะไร อยู่เขาโยก
เฮ้ยเพลงเขาสนุกจริง ๆ เลยนะ เวลาเวลาบุรินเล่นไม่เห็นแบบเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ มีป้ายไฟเห็นนะเปล่า
เขาบอกให้หยุดไปนิดนึงค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะกลายเป็นเพลงนิ่งขนาดนี้
เพลงหยุด
เอ้าเขาไม่นี่อยู่คนเดียวเลย
ต้องทำท่าหยุดด้วยในผับอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
มาหยุดกันดีกว่ามาหยุดมาหยุด
พี่แหม่มร้องหยุดทุกคนต้องหยุดอ่ะเอาปะ
ไม่รู้
พี่แหม่มร้องเพลงหยุด
ทำไมอ่ะ
หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุด อ้าวหยุดหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
โอเคเดี๋ยวขอแก้ตัวได้ป่ะ
ได้
แก้สักหลาย ๆ เพลงนะคะ
ได้เลยค่ะ
ลองกินตับแก้ด้วยกินตับได้ไหมคะ
กินตับเราไม่เป็นไงเออเพลงแบบว่าอย่างบิลลี่โอแกน
หยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชี
อ่ะยังไม่จบอีกเหรอ
หยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับ
เอาจบไม่มี
คน
ขอบคุณนะคะที่อดทนฟังมาจนจบเพลงโอ๊ยไม่ชั่วพี่ปุ๊กว้าวพี่ปุ๊ก
พี่ปุ๊กคะ
โอเคเพลงหน้าจะเลือกเป็นคีย์ผู้หญิง
ผู้ชายเลยค่ะบริษัท
พี่ปุ๊กบอดี้สแลมทำไมให้แม็กเลือกให้อ่ะ
พี่ปุ๊กถึงขั้นยาดมเลยเหรอคะ
เออมือเย็นได้เลยเนาะ
ใส่พี่ปุ๊กแล้ว
โอเคค่ะได้ค่ะ
ดีพอให้เธอได้มั่นใจ แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วๆไป ความจริงคือเธอยังลังเลยังไม่เจอให้กันหมด
โอ้ยเสียงหล่ออ่ะ เสียงหล่ออ่ะ
กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยได้ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นาน เธอเป็นคนดี เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน ฉันต้องทำให้ได้ ก็คงมีสักวัน แต่อย่าเพ้อไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย พี่ปุ๊กบอกว่างับเนื้อไม่ทันเลย เพลงนี้สมนาคุณโดยไผ่แก้ว ยังไงก็ยังจะยืนยันอยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน ฉันต้องทำให้ได้ คงมีสักวัน แต่อย่าเพ้อไม่มีใครยังไงก็รอกันหน่อย ทำให้ได้ ก็คงมีสักวัน แต่อย่าเพ้อไม่มีใครยังไงก็รอกันหน่อย อย่าเปลี่ยนช่องไปดูว่าเชงนะจ๊ะ ช่วยดูสารแน Channel ด้วย
อยากได้น้ำหมักอ่ะ อยากได้น้ำหมัก
เธอช่วยรอฉันได้หรือเปล่า
เก่งมากเก่งมาก เออตอนนี้เนี่ยของ
ให้นักเรียนทุกคนครับ
ดีขึ้นไหมคะ
ไว้แบบ